สวัสดีค่ะ การลดความอ้วนนะคะไม่ยากเลยค่ะ แต่ว่าที่ยากคือทำยังไงไม่ให้เรากลับไปอ้วนอีกค่ะ รู้ไหมคะว่าคนไทย1ใน3คนนะคะเป็นคนอ้วน นั่นหมายความว่าถ้าเราอยู่กับเพื่อน3คน มองซ้ายมองขวา ไม่เขาก็เราค่ะหนึ่งในนั้นที่เป็นคนอ้วน แต่ว่าข่าวดีก็คือว่าเดี๋ยวนี้นะคะ คนไทยเกือบ 50% เลยที่หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพแล้วก็รูปร่างของตัวเองมากขึ้น หญิงอะรู้ ทุกคนก็รู้ป้าข้างบ้านยังรู้เลยค่ะ ว่าการจะลดความอ้วนให้ได้ผลเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีวินัยมากๆ แล้วก็มีสูตร 30 70 ไม่ใช่เลขบนเลขล่างนะคะ แต่ 30% มาจากการออกกำลังกาย และอีก 70% เป็นเรื่องของอาหารที่เรากินค่ะ ทีนี้อาหารที่เรากินอ่ะเราจะไปหาอาหารดีๆ มีคุณภาพได้จากไหน เพราะว่าการจะทำอาหารมีคุณภาพสักมื้อนึงเนี่ยมันจะต้องใช้วิธีการที่ค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างมากด้วย ไหนจะเรื่องของสารอาหาร ไหนจะเรื่องของคุณภาพและปริมาณ ไหนจะเรื่องของความสะอาดแล้วก็สุขอนามัยทำให้หลายคนเนี่ยไม่สามารถทำอาหารกินเองได้ทุกมื้อ หรือว่าทำได้ปั๊บๆก็เลิก แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมซื้ออะไรง่ายๆกินนะคะ ทีนี้การที่จะหาอาหารดีๆมีคุณภาพสักมื้อนึงเนี่ยเราจะหาที่ไหนดีล่ะ หญิงขอแนะนำเรนาต้า UltraMe ค่ะ เรนาต้านะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร สามารถกินแทนอาหารได้เลย 1 มื้อ เราจะได้รับสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ ในปริมาณ 224 กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังทานง่ายชงง่ายด้วยค่ะ เพียงแค่ใส่น้ำประมาณ 400 มิลลิลิตรต่อ UltraMe 2 ซองนะคะ แล้วเราก็ shake เลยค่ะ ปิดฝา shake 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 แค่นี้เราก็ได้มื้ออาหารที่ครบทั้ง 5 หมู่ในปริมาณที่เหมาะสมที่สำคัญนะคะ ร่างกายยังดูดซึมไปใช้จนหมด ไม่เหลือสะสมเป็นส่วนเกินของเราแน่นอน แล้วก็ใครที่รู้สึกว่า เอ๊ะมันจะปลอดภัยหรือเปล่า เพราะมันค่อนข้างใหม่ในประเทศไทย ใช่ค่ะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างใหม่นะคะ แต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ย พวกผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารหรือว่า meal replacement เนี่ยเขาทานกันมาสักระยะแล้วค่ะ นี่ให้ดูเลย เรามีอย.นะคะ ถูกต้องตามกฎหมายอย.นะคะ ยังให้คำรับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร สามารถควบคุมและลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ ชงแค่ shake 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 ง่ายๆ ก็สามารถดื่มได้เลยทันที กลิ่นวานิลาหอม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 มาก เนี่ยค่ะ เราได้อาหารเย็นแล้ว 1 มื้อ ในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกาย และที่สำคัญได้สารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ด้วยค่ะ